ในบ้านเรานั้นนะครับคาเฟ่มีความโดดเด่นน่าสนใจมากมายหลากหลายไปทั่วประเทศครับที่นี่ก็เช่นกันครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนยอดไม้และก็มีสกายวอล์กที่ทำจากไม้ไผ่ที่เราพูดถึงนี้คือร้านเติบโตคาเฟ่ณบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่ครับพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศของร้านกาแฟเก๋ๆที่นี่ร้านหนึ่งครับที่สะเมิงครับนี่คือร้านกาแฟเติบโตคาเฟ่นะครับท่ามกลางบรรยากาศบนต้นไม้ครับแล้วก็มีสะพานไม้ไผ่เชื่อมต่อยาวกันเป็น วงกตเลยนะฮะเดินไปเดินมาแล้วก็สามารถเก็บรูปได้ครับบรรยากาศดีที่นี่คือเติบโตคาเฟ่เป็นอย่างไรครับไปดู โอ้โห นี่แหละครับบรรยากาศภายในเติบโตคาเฟ่นะครับเป็นสะพานไม้ไผ่ครับที่เขาเชื่อมระหว่างบน ยอดไม้กิ่งไม้ต่างๆที่มีความสูงสวยงามครับแต่ว่ามีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับกับการทานกาแฟที่นี่ก็บรรยากาศดีครับถือว่าแปลกครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่สร้างเอกลักษณ์ของคาเฟ่ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับเติบโตคาเฟ่ครับบรรยากาศ อย่างที่บอกครับแต่ว่าท่ามกลางความเขียวชอุ่มของต้นไม้นะฮะสดชื่นครับแล้วอากาศของเชียงใหม่ก็ดีด้วยเยี่ยมเลย พูดถึงเรื่องเมนูของร้านเติบโตคาเฟ่นะครับคุณผู้ชมที่นี่ครับแน่นอนว่ากาแฟรสชาติดีเพราะว่าเป็นกาแฟเขตเมืองหนาวนะครับเชียงใหม่ครับก็คือสายพันธุ์อาราบิก้านั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหลายเมนูนะครับที่เขาจะทำให้เราได้ทานกันไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานง่ายเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นสมูทตี้เยอะแยะมากมายครับรวมถึงนี่ฮะชาคงชาเขียวมีให้ทานหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีครับทานกาแฟตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนู้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับของร้านเติบโตคาเฟ่นะครับคือให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองวาดภาพของตัวเองนะครับจะวาดภาพอะไรก็ได้หรือว่าภาพต้นไม้ที่เราเห็นข้างหน้านะครับโดยที่มี นี่ครับ เป็นสีที่มาจากกากของกาแฟนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสีที่เข้มข้นนะครับจะวาดเป็นต้นไม้วาดเป็นรูปอะไรก็ได้ตามที่ต้องการนะครับแล้วก็เก็บภาพกลับไปดูที่บ้านได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้ที่เป็นลูกค้าของเติบโตคาเฟ่นะครับ มาต้องลองครับฝีมืออาจจะดีถึงขั้นประมูลขายก็ได้ใครจะรู้เนี่ย
คาเฟ่ที่นี่มีเอกลักษณ์และก็มีสไตล์อย่างน่าสนใจนะครับบรรยากาศก็ดีกาแฟก็เข้มข้นอร่อยและเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนูมีโอกาสเมื่อไหร่ลองแวะมาชิมมาชมกันนะครับที่เติบโตคาเฟ่
นี่คือบรรยากาศในคาเฟ่เติบโตคาเฟ่ที่ตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศดีครับแล้วก็เป็นคาเฟ่ที่ดูแปลกตาแล้วก็ดูน่าสนใจครับมาพักผ่อนมานั่งชิมกาแฟหรือว่าจะนั่งวาดภาพต่างๆนานาเนี่ยได้หมดเลยนะครับมีโอกาสเมื่อไหร่ครับมาถึงบ่อแก้วนะครับหรือว่าอำเภอสะเมิงเชียงใหม่เนี่ยลอง search หาดูครับเติบโตคาเฟ่กาแฟรสชาติดีแล้วก็สมูทตี้ก็อร่อยด้วยนะครับวันนี้คนเที่ยวเป็นลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ